ค่ะ วันนี้อ้วนพากินจะมากินอีกแล้วค่ะ กินหอยนางรมที่แคะสดๆใหม่ๆเลยจ้ะ
เมื่อวานกินไม่สะใจ
จ้ะ
วันนี้เลยเอามาแค่ต่อที่บ้านเลยนะจ๊ะ แม่ค้าแคะให้ไม่ทัน ดูสาวๆแคะหอย เอา แคะกันใหญ่เลย นี่ เมื่อวานกินที่ชายหาดบางแสนไม่จุใจนะจ๊ะ มาดูวิธีกินหอย
ออกเลย แหก
แผนกแกะก็แกะไป เงยหน้าหน่อยแม่ค้าแกะหอย <laughs> แผนกแกะหอย
แกะหอยค่ะ
ไหน โอ้ แกะยากแกะเย็น
แกะยาก
อันนี้แผนกกิน
นี่
แผนกแกะกับแผนกกิน โอ้ยากเย็นแสนเข็ญ
เขาออกมาจะเป็นอย่างนี้
ของอร่อยต้องกินยากลำบากแบบนี้แหละนะ
นี่จ้ะ
โอ้ สดเท่านี้ไม่มีอีกแล้ว
สดมากๆ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
หอยสดๆที่บงกชจ้ะ
นี่ ตัวใหญ่ๆนี่ นี่
มา นี่ อย่างนี้เลยจ้ะ
ยัยอ้วนพาแซ่บกินหอยสดสดนะวันนี้
ท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ